สวัสดีครับสำหรับพวกเราครอบครัวตัวบางนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับขับรถมาถึงนะฮะก็หาที่จอดอยู่นะครับตอนนี้กำลังวิ่งผ่าน ซึ่งเรามาอีกทางหนึ่งนะวิ่งมาทางด้านหลังของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ กำลังขับรถหาที่จอดอยู่นะฮะ
นี่ที่จอด30 บาทต้องจอด
นี่ไงที่จอด30 บาทนะครับค่าจอดนะฮะก็
เข้าด้านนู้น
โอเคก็วิ่งผ่านพวกร้านค้าโอ้มีนกยุงด้วย
เลี้ยวขวาที่นกยูงเห็นปะ
มีนกยุงให้ดู <laughs> มีนกยุงให้ดู
กินข้าวตรงนี้กันเลย
โอ้ร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ร้านที่ซื้อใหม่แล้ว
หาที่จอดกันนะ
ตอนนี้มีแอปเปิ้ลจิ๋วด้วย
โอเคครับเราถึงที่จอดของวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ ที่จอดก็จะมีที่จอดหลายชั้นอยู่นะฮะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ทีแรกนึกว่าที่จอดจะไม่พอนะฮะนี่ครับมีที่จอดอีกเหลืออีกเยอะเลยนะขั้นบันไดลงไปข้างล่างนู้นนะครับ แล้วก็เราได้ที่จอดมุมสวยนะฮะมุมมองเห็นเป็นวิวภูเขานี่นะฮะ แล้วก็ อ้าวน้องนีนตื่นแล้ว <laughs> หลับมา อ๋อ <laughs> แล้วก็นี่เราเห็นตัวภู กังหันลมเห็นไหมกังหันลมอยู่ไกลๆนู่นเลย ฝั่งเขาค้อนะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเรา ไปที่วัดกันนะครับ
จิ้มแล้วมาหุบ
ก็มาเดินเข้ามาสู่ วัดผาซ่อนแก้วนะเดินจากลานจอดนะฮะ ก็ชม ร้านค้านะครับ ของฝากของที่ระลึกเนาะ ต้องบอกว่าเส้นทางการมาเที่ยวเขาค้อในแต่ละที่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ต้องใช้ความสามารถในการขับรถพอสมควรนะฮะ ก็จะมีจุดที่ทางลาดชันนะฮะทางแคบอย่างนี้นะ ทุกที่เลยนะครับ เดินมาต่อนะครับ ตรงที่ พระพุทธรูปซ้อนกันตรงนี้นะฮะ จุดขายของที่นี่เลยนะ พระพุทธรูป ปางสมาธินะครับซ้อนกัน5 รูป5 องค์ 5 องค์นะฮะ มุมนี้สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ หินเหมือนที่ไหนนะชเวดากองมะ นะครับหินลอยได้อะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมฮะไม่ชเวดากองก็ ที่พม่านะผมไม่แน่ใจพูดถูกหรือเปล่า ไม่งั้นก็เหมือนที่ วัดเขาคิชกูฏนะฮะ นะครับ หินลอยนะครับ
ก้อนหินใหญ่มากเลย
ทางเข้านะตรงนี้นะ มีการสแกน ความร้อนนะครับอุณหภูมิร่างกาย นี่เขามีอุโมงค์ สแกนอุณหภูมิร่างกายด้วยนะครับ นี่ ไฮเทคมากๆ <laughs> ถอดรองเท้าด้วยนะถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าก่อนนี่ให้มุมถอดรองเท้ายังสวยเลย โอ้พื้นเย็นนะฮะ พื้นเย็นสบาย
พี่บอยพี่บอย
นี่บรรยากาศนะครับเนาะภายใน วัดนะครับ นี่เป็นลูกอะไรครับดวงแก้วรัตนสัจจะอธิษฐาน เอ้าอะไรครับเนี่ย <laughs> ทำอะไร
มีหินอยู่ข้างใน
โอ้ลูกแก้วนะครับสวยมากๆเลยอ่ะนี่
เพชร
มีลูกแก้วสีๆอยู่ข้างในอีกนะ
มีระฆังเจมา
จุดขายหรือว่า จุดที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะครับตรงนี้นะฮะ สวยงามมากๆมีกระดิ่งด้วยนะ มีร้อยกระดิ่งอีกแล้ว <laughs> เราเพิ่งไปเจอมาที่ วัดตะโกเนาะ อันนี้เป็นกระดิ่งสีเงินนะวัดตะโกเป็นสีทอง
มีสีทองฝั่งนู้น
อ๋อสีทองอีกฝั่งหนึ่ง
มีสองฝั่ง
บรรยากาศลานข้างหน้านะ
ข้างในสวย
จุดถ่ายรูปมุมถ่ายรูปสวยๆ
ข้างใน
ดีนะไม่ร้อนนะวันนี้อากาศดีแล้วก็ฝนไม่ตกด้วย
ชี้เบาๆค่ะ
เด็กๆนะครับมาสนใจตรงนี้นะฮะ ลูกปัดลูกแก้วต่างๆที่ประดับประดาตรงพื้นนี่นะ มันเป็นลูกแก้วนะครับเนี่ยลูกแก้วแบบนี้ที่เราเคยเล่นกันอะ
นี่ลูกปัด
แล้วก็อะไรนะพวก
กันไว้
หิน
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
<laughs> สวยดีนะ
นี่หัวใจอะไร
มันมีหลุดล่อนไปบ้างนะครับเนี่ย อะไรดีอะเราจะเรียกว่าอะไรเจดี นะครับ อันนี้จะมืดหน่อยนะฮะภาพจะย้อนแสง จะมีเสียงลมนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็ระเบียงตรงนี้นะนี่ครับ มองเห็นเขาค้อไกลๆนู้นเลย ครับเขาค้อมีอ่างเก็บน้ำด้วยนะตรงหุบเขานั้นน่ะ นะครับนี่เห็นเขาค้อไหมฮะมุมสวยๆ ก็ เถิบมาตรงข้างหลังองค์พระ ก็จะเป็นแนวเทือกเขานะครับภูเขาใหญ่ เป็นฉากหลังนะครับขององค์พระแห่งนี้นะฮะวัดผาซ่อนแก้วนะ นี่อินนี่ทำไม่ดีลูกตั้งใจไหว้ เข้ามาชมด้านใน ใต้องค์พระตรงนี้นะครับ ต้นโพทองนะ มีองค์พระน่าจะเป็นองค์พระแก้วมรกตนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ซองทำบุญนะครับ ต้นโพธิ์ทองแห่งนี้นะ โอ้อาชิ <laughs> โชว์นมขอบคุณ อธิษฐานอะไรอยู่นะวันนี้ <laughs> โอ้ นอกจากเงินไทยแล้วมีเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ นี่เงินดอลลาร์1 ดอลลาร์30 กว่าบาทเนาะ1 ดอลลาร์ นะครับมีนักท่องเที่ยวต่างศาสนานี่ก็เข้ามาชมกันได้นะครับผม ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ใน โลกใบนี้นะครับ เราเยี่ยมชม เข้ามาเยี่ยมชมวัดความสวยงามของวัดแห่งนี้นะฮะ ก็ทำบุญตามปี นักษัตรนะครับ ปีนักษัตรนะฮะ
หยอด
<laughs> เอาละกากระจอนะเพราะว่าป้านี่อยู่ระหว่าง ปีละกากระจอปีไก่กับปี ไก่กับปีอะไรนะปีหมาเนาะ
ไม่รู้ปีไหนอ่ะใส่
ไม่เป็นไรพอแล้วเราจะลองขึ้นไปชั้น2นะครับของ ฐานองค์พระพุทธรูป5ชั้นนี่นะครับ ว้าว เด็กน้อย <laughs> ขึ้นมาแล้วนะโอ้โห ตรงนี้ก็มีอาคารมีเรียกว่าห้องโถงสำหรับสักการะ กราบไหว้ทำบุญนะครับอีกที่หนึ่งอ๋อ เป็นพระพุทธรูปปางพระนอนนะ ครับโอ้ พื้นแบบพื้นไม้เนาะทำสีพื้นไม้ สวยงามนะครับสวยงามมากๆพระนอนนะครับเป็นพระนอนแห่งความรักนะครับ ก็หายสงสัยว่าทำไมถึงต้องถวาย กราบด้วยดอกกุหลาบนะ มาชม ของที่อยู่ในตู้นี้นะ เครื่องรางของขลังไม่ใช่ดิเป็น พระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ลูกแก้วแล้วก็ พระนะครับ เก่าๆนะเก่าแก่นะครับผมมีเครื่องสังคโลก โบราณด้วยนะครับ ของหายากอยู่ในนี้หมดเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ ย่อมๆได้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ของเก่านะฮะ สำหรับชั้น2นะครับ ใต้องค์พระพุทธรูป สำหรับพวกเราครอบครัวตัวบานนะครับก็ขอจบคลิปท่องเที่ยววัดผาซ่อนแก้วแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านปู่กันต่อนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ